สวย ดอกไม้น่ารัก สักช่อ <laughs> อ่ะวันวาเลนไทน์ทากเน่มันเป็นประจำของสัปดาห์ สวยงามเลย พี่น้องจ๋า <laughs> สิมาบอกฟังล่างหิน หินอันเป็นอันนี้ ลูกใหญ่บ่มีแต่ลูกที่เป็นดอกเห็ดพี่น้องใส่จังสี่อยู่ร้านลูกน้อยๆอยากได้ลูกใหญ่ๆอยู่ จักไปหาหม่องใดใน หาในนั้นก็คือบ่เห็น นั่นละล้างซะก่อน <laughs> ลูกค้าเนาะเพิ่น อายุเพิ่น60กว่าแล้วล่ะเพิ่นมานวดร้านป้าในครั้งแรกเพิ่นไปหาหมอฝรั่ง หมอฝรั่งก็โอเคอยู่นวดฉันหายแต่ว่าหมอบอกว่าให้มานวดดูเพราะว่าแข็งเราแข็งไปเบิดตาฮักตาฮักพี่น้อง แต่แรกอันชั่วโมงนึงเพิ่นว่านวดไปนวดมา ฉันเธอมีเวลาบ่ อันสัก90นาทีฉันแน่ว่าซั่นโอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยซั่นดอก ก็เลยเอา จัดไปนวดผู้เฒ่าง่ายๆพี่น้อง บ่ซีเรียสบ่ได้ แห้งปานใด โอ้ย คักหลายติดใจหัวเราะเกิ๊กๆเพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นว่านวดแล้วเดี๋ยวฉันเธอสิได้5ดาวจากฉันเด้เพิ่นว่าซ่าน5ดาวก็หมายถึงเพิ่นสิไปกด ใน Google ให้ป้านั่นละ ว่าร้านเฮา นวดดีหยังดีเพิ่นก็สิให้5ดาวป้านะ ผู้ใดก็5ดาวทั้งนั้นล่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาเอาใจใส่ลูกค้าเฮาบ่เคยได้ อันใดต่ออันใดเว้านัวหัวม่วน <laughs> เพิ่นใส่มือถือ Apple เพิ่นถามป้าเธอใส่หยังว่าซั่นโอ้ย เธอมีแอปเปิลบ่แต่ว่าฉันมี banana นั่นเด้ฉันมีเพิ่นหัวเราะว่าซั่นถูกใจงึกกึกกึกกึก <laughs> โอ้ยเฮ็ดงานได้มีความสุขก็มีความสุขเนาะพี่น้อง ลูกค้าก็ได้หัวเราะไปนำ <laughs> โอ้ยให้ว่ามีเรื่องแต่ละมื้อ <laughs> มื้อนี้ก็เลยบ่มีเวลาได้ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนะพี่น้องโอ้ย ป้างานหลายคัก ศุกร์เสาร์นี่แม่นพี่น้องศุกร์เสาร์นี่โอ้ยขนาดเลย ซื้อกับข้าวแหน่หยังแหน่ สารพัด นี่สิมาเว้าบอกมื้อวาน <laughs> มื้อวาน บ่อยากเปิดตู้จดหมายเลยเปิดยามใดมีแต่บิล ค่าใช้จ่ายพี่น้องเอ้ยน่าสิมีเปิดปึ๊บโอ้ย คุณได้รับมรดกหรือว่า โชคลาภได้มาจากใดเนาะพี่น้องโอ้ยก็สิเป็นแต่เปิดซุมื้อ ลูกบอกว่าแม่เปิดบ่บ่บ่เปิด <laughs> กำลังอารมณ์ดีๆบ่อยากเปิดซั่นดอกตู้จดหมาย เอ้ยหมู่บ้านวันก่อนเปิด อีกแล้วพี่น้องวันก่อนป้าเปิด เอ๊ะหน้าซองจดหมายจังซี่คือบ่มีบ่เคยได้รับน้อ เบิ่งแบบว่าลวกๆหั้นน่ะบ่ได้เบิ่งแบบ ผ่านตาไปจังซี่นะ ก็เลยมาเปิดเบิ่งลูกเปิดเบิ่งเฮ้จดหมายอีหยังลูกบอกว่า ตกกระจายคิดว่าเป็นทางราชการหรือว่าเป็นทาง กฎหมายอีหยังบ่ตกกระจายคือกันเอาอีหยังซั่นดอก ลูกเพิ่นว่านี่เธอ ปีดอีกแล้วกระพริบอีกแล้วว่าซั่นถูกถ่ายรูปพี่น้องเอ้ย ขับรถเร็ว ขับรถเร็วถูกถ่ายรูป <laughs> รูปเป็น อักษรเมืองเกิงเลย รูป ประพรโอ้ยงามคักโอ้ยเห็นแต่หน้าสนหลอนอยู่ <laughs> สิเว้าฟังมื้อนั้นน่ะมันเป็นมื้อ2 ปีที่แล้วนะพี่น้องบ่แม่นเพิ่งเกิดขึ้นนะ2 ปีที่แล้ว2521นะพี่น้องความแต่แจ้งมาแหม ทีนี้จำได้อยู่ว่ามื้อนั้น2 ทุ่ม2 ทุ่ม ฝนก็ตก ฝนตกแสดงว่าป้าเหยียบ60ป้าเหยียบ60เนาะ ปกติเนี่ยก็40 50พี่น้อง50ที่นี่ป้า60มาไปเอาไปตั้งย่ามใดกล่องนี่ก็ได้โอ้ยมันเป็นสี่เหลี่ยมนะพี่น้องจังเสียจังเสียสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมบ่ฮู้น่ะไปวางไว้แอบๆน่ะ เอามาไว้เป็นบางช่วงนะบ่ได้วางตลอดเป็นช่วงๆสักคนเผลอเพิ่นก็สิมาวางอีกพี่น้อง บางเที่ยก็วางตอนขาไปอ้าวบางเที่ยก็วางตอนขามาเด้แต่ว่า เป็นระยะระยะ ตั้งแต่2 ปีที่แล้วพี่น้อง30 ยูโรว่าซั่นว่า <laughs> คักบ่ โอ้ยแต่หัวหล่อเขาก็สิมีกำหนดให้จ่ายอยู่นั่นล่ะพ่อใหญ่บอกว่าไว้นั่นซะก่อนเดี๋ยวฉันไปเบิ่งมันคือโดนมันพึกห่วมแต่เอามาให้ว่าซั่นว่าแม่นอยู่ตั้งแต่2 ปีพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยป้าก็มีความรู้สึกอยู่ว่ามันปีบป้าน่ะเพราะว่าแสงมันเข้าตา แสงมันเข้าตาป้าในสายฝนนั่นล่ะก็เลยสะดุ้งอยู่ให้ว่าสะดุ้งอยู่แต่ว่าก็บอกอยู่ บอกเฮ้ยฉันถูกไอ้กล้องนะ กระพริบฉันน่ะนะแต่ว่าคือบ่เห็นมากก็คิดอยู่บัดเนี่ยมาแล้ว2 ปีที่แล้วโอ้ยมาเว้าสู่ฟังพี่น้อง คักหลาย ขับรถเขาให้50เจ้าของ60เขาก็สิฮู้แล้วว่าหม่องนั้นบ่ให้เร็วเกินนั่นมันจ้องดอกพี่น้องหม่องใดมันก็จ้อง หั่นละ เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้ จ่ายค่าอัน ทีวีไปหมู่บ้านนี่ มันบ่ได้ลดดอกพี่น้อง ป้าเบิ่งผิด โอ้ย ค่าทีวีบ่ได้ลดดอก ไผสิมาลดให้ 55 พี่น้องเอ๋ย โอ้ย ป้าก็เว้ามั่วตัวไป เบิ่งแล้ว โอ้ย ตาเนาะ ตาซะดอก 55 3 เดือน ค่าทีวี อันแล้ว ทีนี้ก็ค่าขับรถเร็ว ค่าโชคดีพี่น้องเอ้ย ค่าประกันรถป้า อันนี้มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องค่าจ่าย ค่าประกันรถ 400 ยูโร โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพ่อใหญ่ที่จ่ายให้ป้า 400 โอ้ย ให้ว่า ให้เฮ็ดงานให้ทันรายจ่ายนะพี่น้อง เอาง่ายๆ เลย ให้หมุนให้ทันนะ นี่แหละล่ะ มันมาอยู่เรื่อย นี่ เดี๋ยวค่าไฟ นี่ เจ้าของบ้าน มื้อนี้เพิ่นปิดป้ายเอาไว้ เอากระดาษปิด วันจันทร์เขาสิมาอันนี้ Heizung มาเฮ็ดอันนี้ความร้อนมาวัด มาวัดว่าเฮาใช้จ่ายไปเท่าใดพี่น้อง นั่นละ นั่นละ สิได้จ่ายตามหลัง ประจำปีเพิ่นนั่นละ นั่นละ ก็สิได้ฮู้ เขาก็สิไปคิดบวกลบคูณหาร แล้วเขาก็สิมายื่นป้านั่นล่ะพี่น้องจ๋า เตรียมเอาไว้โลดเจ้า สักพักก็สิแม่นค่าอันคนเฮ็ดภาษี ภาษีนี่เฮามีแล้วจ่ายแล้ว แต่ว่าคนเฮ็ดภาษีนี่อีกต่างหากนะพี่น้อง โอ้ย คุยนำหมู่นี่ให้ว่า โอ้ย คักเนาะเฮา ว่าซั่น เฮ็ดไปให้กำลังใจกันพี่น้อง ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่นี่ ก็จั่งซี้แหล้วล่ะ จั่งได้มาเฮ็ดไอ้นั่นอันนี้ เฮ็ดยูทูบ เฮ็ดหารายได้ในโลกออนไลน์แหน่หยังแหน่พี่น้อง พอหาเทื่ออายุหลายๆ ไปเนาะ 60 หรือว่าจั่งใดก็ว่าไปเนาะ อายุเกษียณนะ หาเทื่อได้มีเข้ามาเทื่อละ 5 เทื่อละ 10 กับการที่เฮาปล่อยเวลาให้เสียไปเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มาเว้าเรื่องจั่งซี้ล่ะให้ฟัง <laughs> ล้างอันนี้แล้วก็สิเตรียมตัวกลับบ้าน เพราะเวลาตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้อง ทุ่มหนึ่งแล้ว ป้าบ่ได้กลับบ้าน ซื้อกับข้าวกับน้ำพร้อมเรียบร้อย เดี๋ยวล้างถ้วยล้างชามซะก่อน บ่แม่นแล้วง่ายๆ ว่าสิซักผ้าต่อก็คือสิบ่เฮ็ดดอก เพราะว่าต้องดูแลสุขภาพเจ้าของ ซั้นมันเหนื่อยเกินไป ก็อย่าไปฝืนนะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิแย่เนาะ จั่งใดป้าพรกราบขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ FC ใหม่ FC เก่าคือเก่าแหละจ้ะ ไปเยี่ยมยามถามข่าวกันเนาะจ้ะเนาะ คิดถึงเลิฟๆ ทุกคนนะคะ คิดฮอดสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ ทั่วโลก ค้าขายก็ขอให้ร่ำให้รวย สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้รวยเป็นร้อยล้านพันล้านพุ้นละพี่น้องเอ้ย มันจั่งสิร่ำสิรวยคือเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดป้าพรคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณแล้วก็บ๊ายบายจ้า